คลิปนี้ขออนุญาตนำคลิปของพี่หมอมะคนไทยหาธรรมมาพูดต่อนะครับ เพราะพอได้ดูคลิปของพี่หมอมะนึกขึ้นได้ว่าช่วงที่ตัวเองเป็นนักข่าวภาคสนามเนี่ย มีคนมาบอกและก็มาพูดหลายคนเลยว่าในกรุงเทพเนี่ยมีร้านอาหารแห่งหนึ่งที่มีบริการแบบนี้ ซึ่งพี่หมอมะเนี่ยเธอได้ไปดูคลิปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติช่องหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าช่องอัปบีท ซึ่งมีหนุ่มคนนี้เนี่ยมาเล่าประสบการณ์ที่เพื่อนตัวเองเนี่ยเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าที่ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยมี glory hole glory hole เนี่ยเป็นศัพท์แสลงนะครับ หมอมะบอกว่าเป็นลักษณะการเจาะรูตามผนัง ทั้งห้องน้ำทั้งกำแพงต่างๆ เพื่อที่จะให้ผู้ชายเนี่ยสอดอวัยวะเพศเข้าไปสำเร็จความใคร่ครับ ปรากฏว่าเพื่อนของหนุ่มคนนี้ตามที่เขาเล่านะครับ ไปเที่ยวร้านอาหารแห่งนี้ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมนี้ด้วย พอเสร็จเนี่ยก็ไปขอเจ้าของร้านบอกว่า ขอดูได้ไหมว่าหลังกำแพงเนี่ยเป็นใคร เพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบมากฟินมาก ปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าต้องจ่ายเงินนะครับ หนุ่มคนนั้นจึงตัดสินใจจ่ายเงินเพื่อที่จะขอดูหน้า และปรากฏว่าเมื่อเปิดออกไป เป็นภาพเด็กชายวัยเพียง 9 ขวบครับ ฟันเนี่ยไม่มีเหลือแต่เหงือก แล้วคนที่เล่าอ่ะเขาดูเหมือนตลกนะครับ เล่าเป็นเรื่องตลก แต่ว่ามีคอมเมนต์ในช่องของเขาเนี่ยมาคอมเมนต์ด้วย ซึ่งเป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน บอกว่าเคยมาเที่ยวที่ประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็ได้เจอกับ glory hole แบบนี้เหมือนกัน น่าเศร้ามากครับ เพราะว่าพี่หมอมะบอกว่า นั่นหมายความว่าเด็กชายวัย 9 ขวบถูกจับมาขายบริการทางเพศ และถูกถอนฟันออกหมดทั้งปากครับ เรื่องนี้ดูจะเป็นเรื่องขบขันของชาวต่างชาติ แต่ไม่ใช่เรื่องเล็กในประเทศไทยนะครับ ที่ยังมีการค้ามนุษย์อยู่ หมอมะบอกว่าเธออยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็สืบค้นเรื่องนี้นะครับ ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เพื่อช่วยเหลือพวกเขาครับ